สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสุ่มลูกซองใหม่นะ ไม่รู้ว่าจะหมดกี่เพชรนะ คนดูหมดไปเอ่อกี่เพชรนะครับ ใคร ใครหมดกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมไม่รู้ว่า <laughs> ดวงผมจะดีหรือเปล่านะ เอ่อ การสุ่มของผมเนี่ยไม่มีสูตรอะไรนะครับ แค่สุ่มๆไปก็พอไม่ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ ก็รู้แล้วแหละว่าต้องเกลือดูทรงละ น่าจะไม่รอดครับ น่าจะได้เหมาหมดดูทรงละ ได้ดิวะ โอ้ชิอะไรเนี่ย โอ้ เกลืออีกแล้วเก้าเก้าเพชรละ ไอ้บ้าเอ๋ย โอ้ ไม่ได้ โอ้ ดูทรงแล้วน่าจะเหมาอ่ะ ไม่นะ โอ้ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ไม่เหมาอ่ะ เฮ้ย ใช่เหรอ ปกติเนี่ยเหมาตลอดเลย แต่แต่ตอนนี้ไม่เหมาละ เฮ้ย เอาดี โอ้โอ้เพชรยังเหลือพันกว่านะ เฮ้ย เอาดี ดูดิ นี่ เอ้ย เฟี้ยว โคตรได้อ่ะ โคตรเฟี้ยวเลย ยี่ไม่เหมาไม่เหมา โอเคครับ ใครใครหมดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอไปเล่นลูกซองใหม่แป๊บนะครับผม รอดูคลิปต่อไปนะ ว่าจะไฮไลท์อะไรนะครับ